สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็นี่แหละนะฮะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมก็ ต้องสันนิษฐานเดาไปได้เลยไม่ใช่สันนิษฐานหรอกนะครับตอบถูกได้เลยนะครับห้าเหลี่ยมแบบนี้ ทรงห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับพระขุนแผนนะครับเออไม่ต้องแซวเรื่องเล็บนะ <laughs> จะแซวเล็บกันอยู่เรื่อยเลย นะครับเออพระขุนแผนนะครับ อันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับพิมพ์ เขาเรียกอะไร เป็นพิมพ์ทรงพลนะครับพิมพ์ทรงพลเล็กเออนะครับ พิมพ์ทรงพลเล็กนะครับอ่ะ นะครับนี่ใกล้ๆหน่อยอ่านี่เอานี่ นะครับพิมพ์ทรงพลเล็กนะครับก็พิมพ์ทรงพลนะครับที่เรียกว่าพิมพ์ทรงพลก็ก็จะเป็นปางสมาธิอย่างนี้แหละ นั่งนะครับเป็นมืออย่างเงี้ยเขาเรียกพิมพ์ทรงพลแต่ถ้าเป็นนั่งแบบแขวนแบบปางมารวิชัยอ่ะจะเป็นอีกเขาเรียกพิมพ์พิมพ์พิมพ์แขนอ่อนเออขุนแผนพิมพ์แขนอ่อนหรือพิมพ์พายหรือพิมพ์แขนอ่อนอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นพิมพ์สมาธิเนี่ย เขาก็จะ เขาเรียกว่าพิมพ์ทรงพลนะครับอันนี้เป็นขนาดเล็กลงมาถ้าเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่มันก็จะขนาดใหญ่กว่านี้นะแต่ที่ขนาดแบบเนี้ยเล็กๆแบบเนี้ยเขาเรียกพิมพ์ทรงพลเล็กนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ พิมพ์ลักษณะอย่างนี้นะครับเออนั่งอย่างนี้แล้วก็มีขามีเส้นโค้งมาตรงขาตรงนี้นะครับเป็นทรงเป็นพิมพ์ลักษณะอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นพิมพ์ของ อ่าบ้านกลางนะครับกรุบ้านกลางสุพรรณบุรีนะครับผมก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น พระขุนแผนกรุอันดับต้นๆที่คนให้ความนิยมเป็นอันดับต้นๆนะครับของประเทศนะครับผมราคาก็ ก็ ไล่ไปตั้งแต่หลักหมื่นนะครับไล่ไปตั้งแต่หลักพันนี่แหละเออเออหลักพันยันหลักแสนนะครับผมแล้วแต่จะตกลงกันแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยงามนะครับก็ไล่ไปตั้งแต่หลักพันนี่แหละ นะครับสวยๆก็เป็นแสนนะครับสวยๆเป็นแสนเพราะว่าพระเป็นพระกรุ พระที่เขา สร้างขึ้นมาเพื่ออ่าเป็นของกำลังใจให้อ่าไพร่พลนะครับในการทำอ่าศึกนะครับทำศึกทำสงครามต่างๆเนี่ยนะครับก็ พอทำพอทำศึกสงครามเสร็จเสร็จจากศึกสงครามก็จะเอาไปไว้ตามลานวัดนะครับไว้ตามวัดเนี่ยนะฮะแล้วก็เกิดการทับถมมาให้สภาพพระเนี่ยก็จะมีแบบชำรุดบ้าง นะครับอ่าสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ตามแบบฉบับของพระกรุนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ พิมพ์นะฮะ นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะอันดับแรกนะครับดูดูพิมพ์ เออดูพิมพ์ก่อนอันดับแรกนะครับเออหลายคนที่ดูพระเป็นเนี่ยพระกุเป็นเนี่ย นะฮะคงจะมีคำตอบในใจแล้วว่าพระองค์นี้นะครับ <laughs> มีความอะไรกันนะมีความอ่า อ่าน่าจะเป็นน่าจะใช่ขนาดไหนนะครับเออมีความแท้ใกล้เคียงขนาดไหนหรือไม่แท้คนที่ดูเป็นก็มีคำตอบในใจแล้วนะครับผมอ่าส่วนคนที่ดูไม่เป็นอ่ะ ทำไมดูเก่าจังทำไมดูเก่าเออทำไมดูดีอยู่นะฮะอ่ะนะครับผมก็สามารถที่จะหลอกตาได้นะครับผมเพราะว่า พูดง่ายๆพระองค์นี้นะฮะไม่แท้นะครับเป็นพระบ้านกลางไม่แท้นะครับเออวันนี้ก็ลงพระแท้อาทิตย์ละคลิปนะครับก็ลงมาให้ชมนะฮะอาจจะดูยากหน่อยคนที่ไม่เป็นก็อาจจะยากหน่อยคนที่เป็นเขาก็ดูแป๊บเดียวนะครับผมก็ดูไม่เป็นหรอกแต่ว่าผม อ่าเรียกนะอ่าดูแล้วตรวจสอบแล้วพิจารณาแล้วผมว่าพระองค์นี้ไม่แท้นะแต่พิมพ์ทำได้ใกล้เคียงมากนะครับพิมพ์ทำได้เหมือนเลย อ่ะ ถ้าว่าพิมพ์เหมือนแล้วต้องไปดูตรงไหนอีกใช่ไหมฮะเออต้องดูตรงไหนอีกนะครับอ่ะเขาบอกเออเขาบอกนะนะครับ พิมพ์นะครับหูเขาบอกให้ดูที่หู หูของทรงพลเล็กเนี่ยจะเป็นแท่งนะฮะเออจะเป็นแท่งขีดยาวลงมาเลยนะครับหูของทรงทรงพลเล็กของขุนแผนทรงพลเล็กข้างซ้ายเนี่ยข้างซ้ายขององค์พระหรือข้างขวามือเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นแท่งชัดเจนเลยนะครับแต่อันนี้หูไม่เป็นแท่งที่จริงเขาบอกว่า ดูตำหนิไม่ได้นะแต่ว่าเขาให้ดูแบบเออเป็นบบดูเป็นฟอร์มพระไว้ก่อนเออดูเป็นฟอร์มพระไว้ก่อนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งก็คือ อ่าซุ้มนะครับซุ้มนะครับซุ้มก็จะมีความอ่ามีความคมเออมีความคมมากซุ้มเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้จากการถอดพิมพ์ก็จะ เห็นไหมฮะจะเป็นป้านๆหน่อยเออเป็นป้านๆปิๆหน่อยนะครับนี่คือซุ้มนะครับแล้วก็ ผ้าเส้นสังฆคติไหมเส้นผ้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสันเป็นคมนะฮะอันนี้ก็เห็นนะเป็นป้านๆไปใช่ไหมครับแล้วก็ตามซอกต่างๆเอ่อซอกคอนะครับซอกแขนนะครับแขนเนี่ยจะลึก อ่าจะลึกแต่อันเนี้ย ถามว่าเอ๊ะลึกๆดูยังไงใช่ไหมฮะมันจะลึกกว่านี้มันจะเป็นลึกๆคมๆนะครับเป็นลึกๆคมๆแล้วแขนอ่ะเออแล้วมือตรงมือตรงเนี้ย มือตรงเนี้ยจะโค้งจะโค้งขึ้นมาเหมือนกับวงพระจันทร์เลยเนี่ยเนี่ยโค้งแบบประสานขึ้นมาแล้วเนี่ยปลายมือก็จะโค้งขึ้นมาอย่างนี้แต่อันนี้ไม่โค้งนะครับอันนี้ไม่โค้งนะครับแล้วตรงซอกแขนตรงเนี้ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนใบไม้เออเหมือนใบไม้นะพิมพ์นะเขาบอกฟอร์มของพิมพ์นะ อ่าพิมพ์ที่เขานิยมกันหรือพิมพ์ที่มองแล้วค่อนข้างจะแท้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนใบไม้นะครับผมส่วนหน้าตาก็ อาจจะมีบางองค์ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ถ้าติดก็จะมีหน้ามีตาอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือฟอร์มพระโดยประมาณนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลงกล้อง นะฮะลงกล้องให้ดูประมาณนึงนะครับว่าเออใครค้านสายตาหรือใครดูแท้ <laughs> องค์นี้ไม่แท้นะต้องย้ำก่อนเดี๋ยวพวกแบบพิมพ์มาแซวว่าไม่แท้ก็เอามาลงก็เอามาลงให้คนที่ เขาเรียกอะไร เออไม่แท้เป็นยังไงไงเออดูพระแท้เซียนใหญ่เขาลงอยู่แล้วเราต้องลงเอาพระไม่ไม่แท้มาลงเผื่อคนที่บ้านเขามีเขาจะไปดูว่าเออองค์แบบนี้บ้านเขาก็มี นะฮะดูแล้วไม่แท้อะไรอย่างนี้นะฮะอ้าว นะครับนี่ หูเห็นไหมฮะนี่หูอ่ะกดหูเนี่ยถอดมาไม่ติดเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ หูเนี่ยนะฮะเนี่ย หูเนี่ยไม่ติดนะฮะเห็นไหม หูไม่ค่อยติดเลยที่จริงหูมันจะเป็นแท่ง หูเป็นแท่งข้างนี้จะเป็นแท่งเลยเนี่ยหูถอดมาไม่ติดนะครับส่วนหน้าตาก็ ก็ทำขึ้นมาแบบว่า ติดอยู่นะครับแต่ว่าก็ก็ค่อนข้างจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับผมเกต แล้วก็ซุ้ม เห็นว่าซุ้มจะตื้นไม่คมเห็นไหมฮะนี่ อ่านี่ อ้าว นี่ เห็นไหมฮะนี่ ซุ้มเนี่ยเห็นไหมฮะ จะเป็นป้านๆจะไม่ค่อยคมนะฮะนี่แล้วคมเป็นยังไงเออคมมันก็จะลึกกว่านี้เป็นเส้นเป็น ความคมกว่านี้อันนี้เส้นเป็นป้านๆนะครับอืมพระนี่จะแต่งให้เก่านะครับอันนี้พระเป็นการพระแต่งให้เก่านะครับแล้วซอกแขนเห็นไหมฮะ ซอกแขนก็จะ ตื้นๆหน่อยอ่าซอกแขนตื้นๆหน่อยพระเนี่ยผมคิดว่าฐานการฝังดินมานะ เออฝังดินมานะครับผมอ่ะ เนื้อดินเนี่ยก็จะมีหลายโซนโซนออกขาวบ้างออกอ่าเป็นเนื้อดินเผาแบบอ่อนๆบ้างนะครับเป็นเนื้อเข้มๆดำๆแบบนี้บ้างนะครับก็ อ่าอ่าก็จะมีหลายโซนเนื้อนะครับแต่ที่สำคัญเขาบอกว่าให้ดูที่อ่าผิวเนื้อนี่แหละเนื้อพระจะเป็นหยาบๆเมื่อส่องไปแล้วนะครับเนื้อเนื้อพระจะเป็นหยาบๆนะครับนี่เห็นไหม ส่องไปปุ๊บ ความหยาบไม่ความหยาบเนี่ยถามว่ามันคล้ายๆจะหยาบแต่มันไม่หยาบมันมีความเนียนของดินอยู่นะครับมีความเนียนของดินอยู่ เห็นไหมฮะเนี่ย แต่ว่าหยาบไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่หยาบนะครับอันนี้เป็นดินแบบ เขาเรียกอะไรคือคือของแท้มันจะหยาบกว่านี้นะครับเนี่ย ของแท้จะหยาบกว่านี้จะมีเม็ดแร่เม็ดกรวดเม็ดแร่แล้วก็ แร่มะขามนะครับนี่ นะนี่มันจะละเอียดอ่าของเก๊มันจะละเอียดนะครับผมแล้วก็เขาบอกให้ดูที่ รอยตัดหรือชั้นเอ่อรอยตัดข้างนะครับรอยตัดข้างเนี่ยมันจะมีชั้นดินบ่งบอกอยู่มันดินจะเป็นชั้นนะฮะนี่ เห็นไหมฮะอันนี้ดินไม่เป็นชั้นดินเป็นโซนเดียวกันเลยเห็นไหมฮะนี่โซนเดียวกันเลยพวก พวกกรวดพวกอ่าแร่มะขามอะไรก็ไม่มีเห็นไหมฮะ พวกกรวด พวกแร่ นะครับนี่ พวกกรวดพวกแร่อะไรก็ไม่มีเห็นไหมฮะนี่ นะครับนี่ อ่า นะครับนี่ เห็นไหมฮะ ไม่มีชั้นเลยนะครับเป็นดินประเภทแบบดินเดียวดินแบบเดียวที่มาทำแล้วดินเก่ามาอัดมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหม ชั้นดินไม่มีเลยนะครับนี่ เห็นไหมนี่ ชั้นของดินไม่มีเลย เป็นดินโซนเดียวเลยนะฮะนี่ นะครับอ่ะ เดี๋ยวก่อนจับก่อน นี่คือขอบข้าง อ่ะ น่าเห็นไหมฮะ อ่านี่ก็เป็นแบบว่า ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับในการพาชมพระขุนแผนนะครับกุบ้านกลางเออกุบ้านกลางแต่ว่าไม่แท้นะครับเออคนดูเป็นแล้วดูแป๊บเดียว ว่าเป็นงานสนามแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ ถอดพิมพ์แล้วก็ทำความเก่าได้ถือว่าใกล้เคียงอยู่เหมือนกันนะครับแต่คนที่ไม่เป็นเนี่ยก็สามารถที่จะ หลงทางได้ นะครับผมอ่ะนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ฟอร์มแบบนี้เป็นพิมพ์แบบนี้จำพิมพ์ก่อนนะครับพิมพ์เนี่ยใช่นะครับพิมพ์เนี่ยใช่แต่ว่า รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับความคมชัดนะครับเพราะว่าพระแท้เนี่ยคือจริงพระกุเนี่ย มันก็มีทั้งคม ทั้งไม่คมแหละเพราะมันเป็นพระกรุใช่ไหมเออมีทั้งความคมความชัดชัดไม่ชัดบ้างแหละนะครับตำหนิคือการใช้การผ่านการแขวนการอะไรมาแล้วมันอาจจะสึกจะอะไรมาบ้างมันจะไปเอาตำหนิไม่ได้นะครับก็ดูที่เนื้อเอาก็แล้วกัน ดูที่เนื้อเอาแล้วกันเพราะว่าพระแต่ละโซนเนื้อก็ไม่เหมือนกันอันนี้เนื้อเนื้อเนื้อของพระขุนแผนบ้านกลางเนี่ยเนื้อจะเป็นโซนหยาบๆเออจะเป็นสับหยาบๆมีเม็ดกวดเม็ดแร่มะขามอะไรอย่างเงี้ยวิ่งตามสไตล์ของพระกุทางสุพรรณบุรีนะครับเนื้อจะเป็นหยาบๆดินเป็นชั้นแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเป็นดินลักษณะแบบเป็นดินอันแบบเดียวเลยนะครับเป็นดินแบบเดียวเลยเนี่ยแบบที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นดินแบบละเอียดแล้วก็ <laughs> แล้วก็เกิดความลังเลไว้ก่อนนะครับเกิดความสงสัยแล้วก็ลังเลไว้ก่อนว่าพระประเภทนี้อาจจะ ไม่แท้นะครับเอออาจจะไม่แท้นะครับอ่านะครับราคาก็ อย่างว่าแหละพระมีราคานะครับละพระมีราคานะครับราคาหลักหมื่นหลักหมื่นยันหลักแสนนะครับก็ค่อนข้างที่จะของเก๊ก็ระบาดเยอะของไม่แท้เยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของที่ไม่แท้ที่สามารถเจอได้ทั่วไปเจอได้ทั่วไปเลยนะครับแต่บางคนก็ ขอแค่พิมพ์สวยก็เช่านะถูกๆห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบบาท <laughs> เออพิมพ์สวยไงเออเอาพิมพ์ไว้ก่อนเนี่ยดูไหมเงี้ยเออสี่สิบห้าสิบบาทบางคนก็เช่านะ นะครับเพราะดูก็ดูเก่าดีไงดูเก่าดูเหมือนดีแต่ที่จริงแล้วก็ ก็ไม่ได้เคลียร์นะก็ไม่ได้มีความ ความอันนั้นมากนะความเก่า อ่าความเคลียร์นะความชัดเจนความแท้แบบที่เป็นต้นตำรับเลยนะครับก็ไม่ได้มีความ เหมือนเลยความใกล้เคียงเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นงานอ่าเป็นงานเก๊สนามที่พบได้ทั่วไป นะครับแล้วก็ทำมาได้ดีนะเออทำมาได้เนื้อพิมพ์ทรงเห็นไหม ถ้าไม่ได้ว่าไปบอกดูให้ดูความคมชัดลึกเนี่ยเออดูความชัดลึกเนี่ยแทบจะ แทบจะเชื่อได้เลยว่าองค์นี้เป็นพระกุแท้ <laughs> เป็นพระขุนแผนแท้นะอันนี้คงไม่ได้ไม่ได้ยัดวัดนะครับเออไม่ได้ยัดวัดว่าเป็นสงสัยน่าจะเป็นเกจิถอดพิมพ์ <laughs> อันนี้ก็ไม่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 ได้ไปหยับยัดนะครับเออเออนะครับบางคนก็ได้มาแบบเข้าข้างตัวเองก็อาจจะเป็นพระเกจิอ่าถอดพิมพ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนมากถ้าเป็นพระเกจิถอดพิมพ์มันก็จะมียันด้านหลังมียันด้านหลังมีอะไรสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คืออาจจะมีการถอดพิมพ์ถ้าเป็นแบบเกจิถอดพิมพ์ใช่ไหมแต่ว่าดูแล้วมันยากถ้าเป็นแบบนั้นเลยเขาจะตีเก๊ไปเลยนะครับถ้าเป็นพิมพ์ที่แบบเหมือนถอดพิมพ์มาแบบจากพระกุเลยแต่ว่า เนื้อไม่ถึงเนี่ย เขาก็จะตีเก๊ไปเลยนะครับผมอ่ะนะครับ อ้าว นะครับดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคิดเหมือนกันไหม <laughs> คิดเหมือนผมไหมนะครับว่าพระองค์นี้ไม่แท้นะครับเออไม่แท้นะครับแต่ว่าก็ เล็กๆน้อยๆเนาะนะครับพระขุนแผนนะครับ ทางสุพรรณพุทธคุณก็ออกไปทางคุ้มครองนะครับเมตตาคงกระพันนะครับเขาบอกว่า พุทธคุณออกไปทางเมตตาคงกระพันจะโดนนำโด่งมาด้วยคงกระพันนั่นแหละเพราะว่าพระทำมาในยุค อ่าในยุคทำสงครามกัน ในยุคทำศึกสงครามจับลบอ่าจับทัพเออลบลบนะลบรับจับถึกศึก <laughs> จับศึกเอออะไรในการทำนี่แหละสมัยก่อนนะครับก็ออกแนวแนวคุ้มครองนั่นแหละนะครับเมตตาคงกระพันคงกระพันแต่ว่าเรียกขุนแผนเพราะว่า พระขุนแผนก็เพราะว่าเป็นพระที่ขึ้นอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับเป็นพระที่ขึ้นอยู่สุพรรณบุรีแล้วก็มีลักษณะแบบอ่อนช้อยงดงาม นะครับพระแบบขององค์จริงเนี่ยนะครับของแท้เนี่ยนะครับจะมีความอ่อนช้อยมีความงดงามเหมือนกับรูปงามเหมือนกับพระขุนแผน นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่าเป็นพระขุนแผนนะครับเพราะว่าขุนแผนก็อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับส่วนคนที่เอามาแขวนก็บอกว่าก็มีโดดมากเด่นมากเลยในเรื่องของเมตตามหานิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่พระก็สมัยก่อนก็ดีทุกอย่างดีทุกด้านแหละแต่ว่าผมคิดว่านะพระที่ทำในช่วงสงครามนั้นน่าจะอ่าทำศึกนั้นน่าจะออกไปทางคุ้มครองหรือออกไปทางคงกระพันซะมากกว่า นะครับผมอ้าว นะครับโอเคนะครับผมอ่ารายสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ดูพระเก่าพระใหม่พระแท้ไม่แท้สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมพระขุนแผนกูบ้านกลางเนาะนะเอาไว้เป็นแนวทาง เออดูไว้เป็นแนวทางเผื่อว่า อ่า ใครสงสัยว่าพระตัวเองแท้ไม่แท้นะอ่า <laughs> ใครมีแบบนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเป็นพระที่ไม่แท้นะเออพระที่ไม่แท้นะครับผมอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ